สวัสดีค่ะคุณชนิดา
ค่ะคุณณัฐธีค่ะเราเห็นทิศทางของราคาทองคำต้องบอกว่าก็ผันผวนพอสมควรนะคะแล้วก็มีปัจจัยภายนอกเข้ามาส่งผลคุณณัฐมองทิศทางจากนี้ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับราคาทองคำนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้รับแรงสนับสนุนนะไม่ว่าจากทางสถานการณ์ความตึงเครียดในทางยูเครนนะคะแล้วก็รวมถึงวันนี้นะคะก็ติดตามรอดูการประชุมของทาง
ค่ะ
อี ยู นะคะว่าวันนี้จะมีประมาณการเติบโตเศรษฐกิจ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะคะของทาง อี ยู ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงรายงานมุมมองเศรษฐกิจนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าทางยุโรปอาจจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะตรงประเด็นต่างๆเหล่านี้นะก็เป็นปัจจัยที่หนุนนำทำให้ราคาทองคำเมื่อวานก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าราคาทองคำก็ยังสามารถยืนยืนอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ราคาทองคำนะคะก็มีลักษณะที่เป็น sideway up นะคะก็ค่อยๆแกว่งตัวในลักษณะที่ฐานค่อยๆยกตัวสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับราคาทองคำนะคะถ้าสามารถ
ค่ะ
ยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะคะก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญหรือว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องติดตามประเด็นทางด้านยูเครนด้วยนะคะถ้าผ่อนคลายความตึงเครียดไปนะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาอีกครั้งได้นะคะส่วนแนวรับของวันนะเรายังให้ไว้ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านอย่างที่บอก หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะแล้วก็แนะนำนักลงทุนว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ยัง trading ในลักษณะที่เป็น sideway อยู่นะคะลงมาแนวรับถ้าไม่หลุดก็เข้ามาซื้อนะคะแล้วก็ แนะนำปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะแล้วก็อาจจะต้องติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดทางด้านยูเครนด้วยว่าถ้าเกิดว่าผ่อนคลายไปก็ถ้านักลงทุนที่มี long position ก็อาจจะปิดทำกำไรออกมาก่อนด้วยนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะแกว่งตัวลงมาอีกครั้งก็มีอยู่นะคะส่วนประเด็นทางด้าน
ค่ะ
ค่าเงินบาทก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามด้วยนะเพราะว่า ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างมีความผันผวนนะคะแล้วก็เห็นได้ว่าในสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่ามาค่อนข้างเร็วนะคะก็หนุนนำพยุงตัวราคาทองคำในประเทศนะคะส่วนอย่างเมื่อวานก็มีการแข็งค่ากลับมานะก็อาจจะกดดันราคาทองคำในส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อยู่ที่ระดับ สามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีการขยับไปในทิศทางไหนก็อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำในประเทศได้นะคะส่วนตัว Gold Future ซี เอ็ม นะคะเรามาดูแนวรับอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
สองหมื่น บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยสิบ บาทแล้วก็ สองหมื่นสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะส่วนค่ำคืนนี้ก็ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนเคยนะคะก็คือจำนวนผู้ขอสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่มีประจำทุกวันพฤหัสนะแล้วก็จะมีทางด้านดัชนีราคาผู้บริโภคไม่รวมอาหารและพลังงานเดือนเมษายนนะที่ต้องติดตามสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะมก็มองทิศทางว่าเป็นแบบ sideway up นะคะยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าก็อาจจะมีจำกัดบ้างใช่ไหมคะคุณณัฐ
ค่ะยังมองว่าเป็นลักษณะ อาจจะเป็น sideway up อยู่นะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ แนวรับที่ให้ไว้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงมาโซนบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่เป็นฐานรับที่สำคัญที่จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ลงมาทดสอบประมาณ สาม รอบในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในแนวรับบริเวณนั้นแล้วก็ยังสามารถรับอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดว่าแนวรับบริเวณนั้นหลุดนะคะ ในคราวนี้ก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงไปแรง แล้วก็ลงไปถึงโซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะครบถ้วนนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแนวโน้มมุมมองนะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะก็มองไว้นะคะจับตาประเด็นนะคะสำหรับการประชุมของ อี ยู แล้วก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่งออกมาด้วย แล้วก็มีการแนวโน้มเศรษฐกิจออกมา ซึ่งก็ถ้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาก็หนุนนำทิศทางราคาทองคำค่ะกรอบของวันนี้ให้ไว้นะคะแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถ้าไม่หลุดบริเวณแนวรับนะคะก็เข้าไปซื้อแล้วก็มองหาโอกาสในการลงทุนได้นะคะสำหรับตลาดทองคำนี่คือทั้งหมดนะคะ